ประตูเปิด
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรพันธ์ทองคำชื่อเล่นชื่อว่าน้องบอสอายุเจ็ดขวบมาจากสุราษฎร์ธานีครับ
โอ้โห นี่รู้
หล่อมากหล่อมากบอส
รู้ไหมนี่เขากรี๊ดเราเพราะอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้ไหนรู้ตัวนะเขารู้ตัวมายังไงคะเนี่ยมาจากสุราษฎร์
มาจากเครื่องบินครับ
ฮะ
มาจากเครื่องบิน
มากับเครื่องบิน
มาจากเครื่องบินเออเล่นกลองมานานยังคะลูก
สามปีครับ
เริ่มต้นด้วยยังไงครับชอบหรือว่าเห็นใครหรือว่าเห็นไอดอลคนไหนหรืออะไรยังไงครับ
ก็ตอนแรกผมไปเดินที่ห้างครับประมาณสองขวบแล้วก็เห็นกองอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ตีใหญ่ก็เลยพ่อซื้อให้ครับก็เลยตีมาแบบนี้เลย
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้
เห็นปุ๊บมันดึงดูดกันนะตอนที่เราฝึกเล่นเนี่ยเวลาตีกลองเนี่ยเวลาเขาซ้อมจริงๆเนี่ยมือไม้ถลอกปอกเปิงเลยนะเรามีมั้งไหม
ครับ
ก็มีมือแตกครับ
มือแตก
มือแตก
แล้วตอนนั้นคิดที่จะแบบโอ้ยเลิกเล่นไม่เอาละมีไหม
ไม่มีครับ
ทำไมลูกเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องสู้ต่อไปครับ
นี่ มีใครเป็นไอดอลไหมลูก
พี่ชัดบอดี้สแลมครับ
ต้องบอดี้สแลมเลยวงร็อกนี่ไม่ไม่พ้นบอดี้สแล
ใช่
จริงๆโห
มนะฮะ
วันนี้ถ้าสมมุติว่าผ่าน อยากได้อะไร
หูฟัง in-ear ครับ
เวลาซ้อมไงเปิด metronome เครื่องกำหนดจังหวะแล้วก็ซ้อมมาอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วที่ใส่อยู่ตอนนี้มันคืออะไรอะลูก
อืม
ก็เขาให้ยืม
เขาให้ยืม
เขาให้ยืมมาก่อน
อยากเห็นฝีมืออยากเห็นฝีมือลองลองตีให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เด็กมันเก่งอย่างนี้แล้ว อ๋อ โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค ยิ้มยิ้มตัวแข็งตัวเกร็ง
โอ้โห
แต่ตอนอยู่ข้างหลังกลองนี่คนละเรื่องเลยฮะโก
คนละคนเลย
คนละคนเลยอ่ะ
แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดู
เพลงความเชื่อครับ
เพลงที่วันนี้น้องบอสอายุเจ็ดขวบจากสุราษฎร์จะเล่นก็คือเพลงความเชื่อเอ่อถ้าจะแบบมีเปิดเสียงนักร้องก็จะไม่ไม่ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
อืม
อุตส่าห์มาจากสุราษฎร์และผมขอเชิญนักร้องคนหนึ่งมาร้องร่วมกับน้องด้วย
เฮ้ย
ใครใคร พี่ตูน
ไม่ใช่พี่ตูนครับ
ใจหายเลยว่าพี่ตูนมาจะกระโดดก่อนพี่ตูนซะหน่อย
เออ
แต่ว่านักร้องคนนี้ถ้าพูดถึงแนวร็อก แนว dark นาทีนี้ไม่มีใครเกินเขา
ใครอะเนี่ย
เฮ้ย
ขอเชิญทุกท่านพบกับ หน้ากากอีกาดำ เชิญครับหน้ากากอีกาดำครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ วันนี้เราติดต่อไปที่ The Masked Singer ขอเชิญหน้ากากอีกาดำมา
คุณเอ๊ะเดี๋ยวนี้นี่เอาใหญ่นะแล้วเราเนี่ยเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
จะใช่เหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครอ่ะ
เอ้ย
คณะกรรมการครับมีเวลาสองนาทีครับเชิญครับจับเวลาครับ
เอาละครับวันนี้
เดี๋ยว
เออเดี๋ยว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 ฮะ
จับเวลา
นี่เรา
เออผมกดดันในรายการนั้นแล้วผมมารายการนี้ผมต้องกดดันขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เวลาไปแล้วครับจับเวลาครับไปครับ
เออคุณคุณคุณมีลูกแล้วสองคนใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับครอบครัวผมอะครับ
นั่นไงไอ้อันนี้แหละที่โดนมาแล้ว เออ
นักไก่กันนะครับ คุณเคยร้องเพลงกลางคืนหรือเปล่าครับ
กลางวันก็ร้องครับ
อีกาขาวเป็นใครคะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละครับ
ไม่ยอมบอก
โอ้โห
มีคำถามอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วฮะ
อยากฟังร้องเพลงมาก
ทายว่าใครครับ
เอ๊ะจิรากร
ครูเงาะ
ออนจิลาเกะ
โอ้ทำไมอย่างนี้ก็เอ๊ะกะละก้อนแฮ่
เอาละครับได้เวลาที่ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทั้งประเทศจะทราบแล้วว่าภายใต้หน้ากากอีกาดำนี้เขาคือใคร หน้ากากอีกาดำครับ กลับหลังหันครับ เขาคือใครครับ
เอ๊ะจิรากร
ออนจิลาเกะ
เอ๊ะกะละก้อน
เขาคือใครครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่
ใครครับ ใครครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครครับ
เอ๊ะ
ใครครับ
เอ๊ะ
ใครครับ
เอ๊ะ
ได้เวลา
เอ๊ะ
ถอดหน้ากากครับ
นั่น
คุณเอจิรากร ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆเพื่อความฝันของเด็กพี่เออุตส่าห์มาร่วมรายการขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
และบทเพลงต่อไปนี้ จะเป็นความทรงจำที่ประทับใจในรายการ Super10 ครับกับบทเพลงความเชื่อจาก Body Slam ครับ
โอ้ย
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันหกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไปทุกคนเลยให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันฉันเหน็ดฉันเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ หายใจ
โอ้
ตอนตอนเขาตีอ่ะเมื่อกี้เห็นว่าเราคือเรามองพี่เอ๊ะนะแล้วแต่จังหวะที่เขาโชว์มันดึงสายตาเรากลับไปอยู่กับเขาได้นะสุดยอดมากครับ
อ่า
ครับ ครับ
สิ่งที่น้องอยากได้คือ in-ear พวกเราตัดสินให้
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ความฝันของน้องบอสครับ in-ear แล้วก็ตัว mix มอบให้กับบอสครับ ถือไหวไหมลูก ถือไหวไหมครับ
ไหวครับ
และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรามีการบันทึกภาพตรงนี้ไว้เป็นภาพความทรงจำที่ประทับใจแล้วก็เดี๋ยวจะมอบให้กับน้องบอสด้วยทีมงานครับขอของที่ระลึกพิเศษครับ
โอ้ย
โอ้ไวมาก
ขออนุญาตให้พี่เอ๊ะ
ครับพี่
ช่วยเซ็นให้กับน้องบอสด้วย
ได้
นะครับ
ครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ปากกานิดนึงนะครับขอปากกานิดนึง
ขอบคุณทีมงาน
รายการนี้นะ
เป็นลายเซ็นนะครับที่มอบให้กับน้องบอสครับจากพี่เอ๊ะหน้ากากอีกาดำ น้องเขาชอบ พี่ชัดมากพี่เอ๊ะรู้จักกับพี่ชัดไหม
รู้จักครับสนิทครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะมีโอกาสถ้าวันหลังผมขอให้พี่เอ๊ะช่วยติดต่อให้น้องได้เจอพี่ชัด
ได้ได้ได้
เคยเคยเคยเจอตัวจริงพี่ชัดไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์ผมมาเดี๋ยวผมโทร
ให้คุยกับน้องได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
เราคุยกัน
จะคุยกับลุงเขารู้เรื่องไหมลูก
ก็น่าจะรู้เรื่องนะ
อ่าลองดูนะครับ
ตื่นยังเนี่ยพี่ พี่ ไม่พูดอะไรด้วย
ไม่มีเลยเหรอฮะ
เขาจะเซอร์ไพรส์ผมไหมเนี่ย
ว่าแล้ว ว่าโทรไปไม่รับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ส้มถือให้อ่ะอยากทำอะไรอยากกอดไหมอ่ะกอดพี่ชัดกอดพี่ชัดกอดพี่ชัด
โอ้โหเก่งเก่งมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมดูอยู่ข้างหลังนี่แบบ
ไม่รู้ไว้นะ
โอ้โห
มือมือ
พี่ชัดเล่นกลองตอนกี่ขวบ
ตอนอายุเท่าน้องนี่ผมเลี้ยงปลากัดอยู่เลยครับ
เดี๋ยวอยากรู้ความรู้สึกตอนนี้นี่คือเห็นเฉพาะในในภาพเคลื่อนไหวนะลูก ในทีวีใน YouTube เจอตัวจริงเป็นไงครับ
ดีใจครับ
ดีใจ อยากจะบอกอะไรพี่ชัดจากใจเราความรู้สึกที่เรามีต่อพี่ชัดคือ
ผมชอบพี่ชัดนะครับ
โอ้ พี่ชัดไม่ได้มาตัวเปล่านี่ใช่ไหม
ครับ
มีบางอย่างมาให้น้องด้วยอ่า
เป็นไม้รุ่นลายเซ็นของผมครับ
นี่ ลายเซ็นจากพี่ชัดบอดี้สแลมให้กับน้องบอสครับ
ครับ
ก็อยากให้น้องแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นบุคลากรนะแล้วทดแทนพวกพี่เวลาพวกพี่ไม่ว่างด้วยนะ
เวลาเวลาเวลาพวกพี่ไม่ว่างใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเวลาพวกพี่ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่ว่างพอพี่อ่าขอให้พัฒนาเก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คือภูมิใจว่า เด็กอายุขนาดนี้เราตีได้ขนาดนี้เล่นดนตรีได้ขนาดนี้คือคือผมตายตาหลับแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อัจฉริยะพันธุ์ของเราจากสุราษฎร์ธานีครับน้องบอสครับขอบคุณมากครับ
มันเป็นงานเติมเชื้อไฟนะ
ใช่
จริงๆนะคือแบบมาอย่างเงี้ยแล้วพี่ผู้ใหญ่มันคือหน้าที่ของไอดอลจริงๆอ่ะเออ
ต้องมาต้องมา
แล้วผมว่าวันข้างหน้าเนี่ยบอสก็จะทำหน้าที่นี้ให้กับเด็กรุ่นต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ
โอ
ใค้รยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ